รายการคนดังคนดังเป็นรายการที่กวนตีนที่สุดในสามโลกก่อนที่จะฟังควรปรึกษาสัตว์สี่ขาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับรายการคนดังคนดังกันอีกเช่นเคยนะคะทางช่องตอแหล Channel รายการของเราจะออกอากาศก็ต่อเมื่อคนทำมีเวลานะคะก็ยังอยู่กับน้องพีอีกเช่นเคยช่วงนี้หลายๆคนก็ยังต้องกักตัวอยู่ที่บ้านในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะอย่างไรก็ตามพีและรายการคนดังคนดังก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนฝ่าวิกฤตไปให้ได้นะคะถ้าใครอยู่บ้านเบื่อเบื่อก็มาฟังรายการของเราได้นะคะเอาละค่ะศิลปินที่จะมาในรายการของเราในวันนี้ต้องบอกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาเคยไปออกรายการของเพื่อนที่อยู่รายการหนึ่งหลายๆคนก็คงเคยฟังรายการนี้อย่างแน่นอนและเขาก็หายไปนานเพราะไปทำเรื่องไปรักษาตัวนะคะวันนี้เขากลับมาอีกครั้งเพื่อมาให้พี่ปูยี่ปูยังไม่ใช่ค่ะมาให้พี่สัมภาษณ์เขาคือร็อกสตาร์ของเมืองไทยเอาละค่ะที่พูดสักขนาดนี้หลายคนก็คงนึกออกแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นขอเสียงให้กับพี่เสกโลโซค่ะ สวัสดีค่ะพี่เสก
สวัสดีครับ
พี่เสกเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
เป็นผักปลาไม่ใช่คน
ที่หมายถึงว่าสบายดีไหมคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมาคำถามแรกกันเลยเมื่อ10 ปีที่แล้วที่พี่ได้ไปสัมภาษณ์รายการของเพื่อนที่อยากจะถามว่าระหว่างพี่กับน้องสิริใครสวยกว่ากันคะ
อยากให้เธอคิดดู
ที่คิดว่าพี่สวยกว่าแน่นอน
อย่าโกหกฉัน
ไม่ค่ะ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เอาละค่ะแล้วผู้หญิงในสเปคพี่เป็นแบบไหนคะ
แบบควายควาย
คำถามต่อไปพี่เสกนี่เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนไทย
หมายถึงเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
โคราช
โอเคค่ะแล้วพี่เสกเริ่มร้องเพลงครั้งแรกที่ไหนเหรอคะ
ที่หน้าตา
แล้วเพลงแรกที่ฝึกร้องคือเพลงอะไรคะ
คู่ครอง
คำถามต่อไปนะคะแล้วพี่เสกคิดยังไงกับวงการเพลงในปัจจุบันเช่นการเกิดวงไอดอลอย่างวง BNK48
คือความสดใสของวัยรุ่น
แล้วรู้สึกอย่างไรกับเพลงซุปเปอร์วาเลนไทน์เจนุ่นโบคะ
โอ้ยเจ็บหัวใจ
ค่ะก่อนที่จะไปคำถามถัดไปที่มีคำถามมาถามพี่เสกเล่นๆนะคะถ้าพี่เสกอยู่ในวัดตอน 11 โมงแล้วเกิดเพลิงไหม้พี่จะทำยังไงคะ
ไม่ต้องห่วงฉัน
คำถามต่อไปนะคะแล้วช่วงที่เกิดโรคโควิด -19 ระบาดพี่เสกทำอะไรคะ
เตะเมีย
ใจเย็นค่ะว่าแต่ที่ไหนคะ
มอเซ็นทรัล
ใจเย็นค่ะพี่แล้วอยากจะบอกอะไรถึงเจ้าโรคโควิด -19 ไหมคะ
ไม่ได้ชอบคุณเท่าไรก็อยากจะเห็นหน้าคุณก็เท่านั้น
แล้วพี่ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
พี่คิดว่าโรคโควิด -19 ต้นเหตุเกิดมาจากที่ไหนคะ
ปากซอย
แล้วพี่รู้สึกอย่างไรกับการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทของรัฐบาลคะ
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม
หายเงียบไปเลยไอ้ไฟ
พี่ว่าใครเป็นคนกักตุนผ้าอนามัยเอ้ยหน้ากากอนามัยคะ
เราและนาย
ไม่น่าจะเกี่ยวกับพิษนะคะแล้วพี่รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการเมืองไทยในปัจจุบันคะตั้งแต่การเลือกตั้งจนมาถึงตอนนี้อะค่ะ
การเมืองมันห่วยแตกกินส้มตำใส่ปลาแดก work กว่าอย่าทำให้วุ่นมากไปกว่านี้
แล้วรู้สึกอย่างไรกับเรื่องในสภาคะ
เหมือนคนบ้า
คิดว่าเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าก่อนที่รายการของเราจะปลิว
มึงจะมาถามกวนส้น
ใจเย็นค่ะมาคำถามต่อไปนะคะช่วงที่พี่เสกหายไปพี่ไปทำอะไรมาคะ
กินข้าว
แล้วพี่รู้สึกอย่างไรกับ iPhone SE 2 ที่เพิ่งเปิดตัวไปคะ
ไม่เหมือนดังที่ตอนรอคอย
มันเป็นอย่างไรเหรอคะ
กลิ่นไม้คอยดี ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
ค่ะแล้วเมื่อไรพี่จะมีเพลงใหม่มาให้ฟังกันดีเหรอคะ
อีกไม่นาน
เมื่อไรคะ
อีกสัก5 นาที
มาถึงคำถามประจำรายการของเรานะคะพี่เสกเคยป่ามาเอ้ยเปิดหมวกหรือเปล่าคะ
ทุกวัน
ไปที่ไหนบ้างคะ
สุขุมวิทเพชรบุรีอโศก
ได้เงินเยอะไหมคะ
200 ล้าน300 ล้านอ่ะ
เมื่อไรจะได้กลับ
ใจเย็นค่ะแม้พี่เสกนี่ชอบลกเราจะกลับบ้านตลอดเลยนะคะค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะอยากให้พี่เสกฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยค่ะ
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
เอาละค่ะวันนี้พี่และก็รายการคนดังคนดังก็ต้องขอขอบคุณพี่เสกโลโซมากๆที่มาให้สัมภาษณ์ที่รายการของเรา
Thank you very much.
แล้วพี่ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ยังไม่มีเข้ามา แล้วกลับมาพบกับรายการคนดังคนดังได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้พี่กับพี่เสกก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
See you later. Bye bye. I love you.
เป็นไงเป็นกันวันนี้ต้องตัดสินใจปล่อยเอาไว้คงไม่ไหวมันจะเรื้อรัง